เรามากันที่แมคโครนะคะ อันนี้ ยายชอบกินค่ะ ไปกันเลย
Sandwich.
อย่า 3 บาท
Sandwich cake.
ให้ได้เร็ว ตามแม่โคเลย
Spidernet.
ใช่
สวัสดีจ้าอ้วนอวยพลอยกับเจกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะเช้าวันนี้ก็สบายๆนะคะ หลังจากที่เรากลับมาไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้าน แล้วก็ไปนอนนอกบ้านเนาะค่ะเนาะไปนอนนอกบ้านนี่ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ทุกคนค่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ แล้วก็พบปะสังสรรค์เพื่อนเนาะค่ะเนาะกะว่าวันนี้จะได้อยู่บ้าน relax ชิลๆแต่ไม่เลยค่ะ ออกมาข้างนอกเหมือนเดิมไม่เกินจริงค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้พ่อสิพาทุกคนนะคะ ไปไซพี่น้องค่ะแต่อันดับแรกนะคะ คุณเจบอกว่าฉันว่าสิไปแมคโครบ่ได้ไปนานแล้วนะคะพลอยกับคุณเจไม่ได้ไปแมคโครนานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากไปนะคะขี้เกียจยูเทิร์นรถเนาะค่ะเนาะก็เลยมาซื้อแค่บิ๊กซีค่ะ เวลาของสดของใช้อะไรต่างๆ ก็ซื้อที่บิ๊กซีแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการนะคะที่บิ๊กซีเขาไม่มีค่ะ เราก็เลยต้องมาที่แมคโครนะคะ ปกติจะไปอีกเส้นหนึ่งค่ะ แต่นี้มาเส้นนี้ดีกว่าค่ะ เส้นหลักเนาะจากบิ๊กซีแล้วก็แมคโครมาจากบ้านพลอยนะคะ ขับรถไม่ถึง 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นพลอยนะคะ มาคนเดียวก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาค่ะชวบชวับแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าช่วงที่ตอนเย็นย้อนศรนี่ไม่ดีนะคะ ทุกคนรถมันเยอะค่ะ อันตรายมากเลย จากบ้านพลอยมาแมคโครบ่ไกลเด้พี่น้องค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์มากะรวดเร็วกว่าเนาะค่ะเนาะนี่จ้าเข้าถึงแล้วค่ะเมื่อนี้พลอยสิซื้อหยังกับบ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้องค่ะซื้อแค่เท่าที่จำเป็นนะคะ คุณเจกะยางดงๆมาหม่องนี้เลยค่ะ เป็น Coffee Bean นะคะนี่ค่ะ เป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ทุกคน อันนี้เราสิซื้อแบบนี้นะคะ มันก็สิมีหลายหลากหลายแบรนด์มากเลยค่ะ แต่ว่าแบรนด์ที่คุณเจชอบก็คือพูคอฟฟี่ค่ะพลอยได้อีหยังพี่น้องค่ะพลอยได้ขนมนะคะ ให้คุณยายทวดค่ะ คุณยายทวดชอบกินขนมอันนี้นะคะ ของฟันโอเนาะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แล้วคุณเจก็ได้เป็นกาแฟนะคะ กาแฟเม็ดแบบนี้ถามว่าบิ๊กซีมีไหมมีค่ะ แต่ว่ามันไม่มีแบรนด์ที่คุณเจกินนะคะ คุณเจกับเวลาที่มาแมคโครกับสิซื้ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะซื้อไปก็เยอะอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่ามารอบนี้ก็นิดเดียวพอเผื่อให้ได้มาอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะสถานีต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ไปกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องคะจะไปไสก็ให้ท้องอิ่มก่อนนะคะ วันนี้เรามากันที่สบายชายทุ่งนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับมีไห่มีนา ร้านดังในบุรีรัมย์เลยค่ะ แต่วันนี้ที่พลอยจะมากินนะคะ ร้านนี้พลอยมาเป็นครั้งที่2ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทางฝั่งตรงข้ามซะมากกว่านะคะป้าดพี่น้องคะเก้าอี้เพื่อนปานว่าไปนั่งในชายทะเลพี่น้อง วันนี้พลอยไม่รู้ว่าพลอยจะไปไหนดีพักผ่อนที่บ้านหรือว่ากินเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อน แต่ว่าวันนี้พลอยรู้สึกว่ามี plan น่าจะเยอะอยู่นะทุกคน ม้วนเดียวจบใน EP นี้ละกันเนาะทุกคนค่ะนั่งไปนั่งมาก็ขอยกโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้พี่น้องได้ชมกันก่อนค่ะ บรรยากาศดีอยู่นะคะ มองไปฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวพอจะถ่ายกล้องมาฝั่งนู้นให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาทำนาเนาะค่ะเนาะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะโอ้ยแนมไปเนาะค่ะเนาะเห็นเป็นสีเขียวทุ่งนานะคะ ทุกคนเป็นจังใดแน่พี่น้องสบายตาบ่ค่ะ มื้อนี้พลอยสั่งมานะคะ เป็นตำไทยใส่พริก1เม็ดสำหรับคุณเจค่ะ และพลอยก็สั่งปลานึ่งมะนาวมานะคะ แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งแต่คุณเจวันนี้ไม่กินข้าวนะคะ เพิ่นบอกว่าฉันกินข้าวหลายไปแล้วนะคะ เกิน limit ตอนนี้ต้อง control ค่ะพลอยก็โอเคนะคะ จัดไปบ่มีปัญหาค่ะ พี่น้องคะมากินข้าวบ่แม่นเด้ค่ะ มาเล่นกับน้องแมวค่ะ ทุกคนแมวที่นี่มีเห็นมีประมาณ 2 ตัว 3 ตัวนะคะ แต่ก็น่ารักค่ะ friendly แต่คุณเจเราก็ย่านพี่น้องคะเพราะว่าเรากินข้าวอยู่มันมาอุ่นอวยน้ำขาเนาะค่ะเนาะแต่ก็น้องเขาน่ารักนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าคุณเจก็เข้าใจอยู่เพราะเป็นชาวต่างชาติเนาะพี่น้องคะเพิ่นอาจจะแบบว่าย่านนี่ยังแบบนั้นไปเนาะค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ อาหารเมื่อกี้ที่พลอยไปกินอร่อยมากเลยค่ะ เขาเฮ็ดได้แซ่บพี่น้องคะมาย่ำใดก็แซ่บสถานีต่อไปที่เรามานะคะ นั่นก็คือบ้านพี่คอฟฟี่หลังโรบินสันบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ เวลาพลอยมีโอกาสพลอยก็สิมาดื่มมาดื่มกาแฟแล้วก็พวกน้ำหวานอีหยังประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะร้านนี้ค่ะที่พลอยเคยถ่ายให้ชมกันนะคะทุกคนหลังโรบินสันบุรีรัมย์เพิ่นเฮ็ดกาแฟกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากนะคะ นี่พี่น้องค่ะแล้วก็สิเฮ็ดอันของเรานะคะ พี่น้องค่ะพลอยบ่ฮู้ว่าสิมาไสไปไสพลอยก็เลยแวะมาร้านเพิ่นค่ะ วันนี้ก็คือเหงาๆนะทุกคนค่ะอยากหากิจกรรมอะไรไปนั่นไปนี่เนาะค่ะเนาะกะว่าสิได้อยู่บ้านก็บ่ได้อยู่พี่น้องค่ะมื้อวานนี่ก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวค่ะ ไปพบปะสังสรรค์เพื่อนของคุณเจเนาะค่ะเนาะบัดนี้พลอยก็เลยว่ามื้อนี้ว่าสิอยู่บ้านบ่พี่น้องคิดแล้วคิดอีก คุณเจก็เลยว่าโอเคไปหาเฮากินข้าวกินน้ำดีกว่าก็เลยได้ออกมาข้างนอกนะคะ สรุปก็คือพุ่นละพี่น้องค่ะบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อถ้าเวลาพลอยมานี่พลอยก็สิเมาม้อยซอย8พี่น้องค่ะจ้ามีแต่เรื่องให้เว้า1วันพันกว่าเรื่อง อันนี้ไม่เกินจริงนะคะนั่นแหละพี่น้องค่ะออกมาพุ่นละสิได้กลับบ้านกันนี่ล่ะ5-6โมงแลงพุ่นน่ะพี่น้องมื้อนี้ว่าสิกลับบ้านไปมีคนโทรมาหาแล้วว่ามีแผนอีหยังอีกพี่น้องค่ะต้องรีบกลับบ้านนะคะ แต่ว่าก็นั่งชิลๆดื่มชิลๆก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราสิกลับบ้านแล้วพี่น้องค่ะกลับมาถึงบ้านพี่น้อง4โมงแลงเกือบ5โมงแลงแล้วค่ะ เป็นจังใดนะคะบรรยากาศบ้านพลอยโอ้ยพี่น้องค่ะมีผู้สาวมาหาค่ะ พี่มาจากแต่ในเมืองค่ะ เราอยากกินน้ำพริกกะปิแล้วก็หน่อไม้นะคะ สิไปหาขุดหน่อไม้พี่น้องสิพาแล้วเขาป่าเขาดงพูนดอกพี่น้องค่ะแถวบ้านเนาะค่ะเนาะบรรยากาศแถวบ้านพี่น้องค่ะหน้าพลอยก็คือสดแห้งเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวสิพาไปบุกป่าดอกพี่น้องค่ะนี่ค่ะ พี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อตัดหญ้านะคะเพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องป้องกันในบ้านเฮาเพราะว่างูมันก็หลายอีหยังมันก็หลายมันก็บ่ค่อยปลอดภัยค่ะ เราก็ต้องทำความสะอาดบริเวณบ้านของเราให้เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้สิได้กินบ่เนาะค่ะน้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ทอดไข่ใส่ชะอมอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะมื้อสิได้บ่พี่น้องคะไปเมืองกันเด้อมองนี่พ้อยมาเอาดูอยู่เด้พี่น้องคะทุกปีก็ขึ้นค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะถี่ๆกันนี่น่าจะมีอยู่เด้พี่น้องคะมาลุ้นเอาว่าสิมีบ่ต้นนี้บ่มีผ่านไปนะคะ มาต้นนี้มึงมีบ่ไม่มีนะคะ ทุกคน ต้นนี้เป็นยังไงนะคะ เห็นบ่พี่น้องคะห้อยคนมาเอามาขุดนี่หลายอยู่พี่น้องบ่มีเอ้าคือบ่มีเนาะพี่น้องคะปกตินี่มันต้องมีเด้พี่น้องคะแต่ว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะสรุปพี่น้องคะบ่ได้จักโนนะคะ โอ้ยถือจอบถือเสียมมาอย่างดีเนาะค่ะบ่ได้จักอย่าง บ่เป็นหยังนะคะ มื้อนี้กินแห้วไปก่อนนะคะ เปลี่ยนเมนูใหม่ เราจะไปกินอะไรดีนะคะ พี่น้องเห็นจุดไฟตรงนั้นบ่ต้องตกใจนะคะพลอยบ่ได้เผาขยะค่ะพลอยเผาเศษไม้พี่น้อง เพราะว่ายุงมันหลาย ยุงเยอะมากๆนะคะพลอยอันจุดไล่ยุงค่ะพลอยนั่งหน้าบ้านคุณยายนี่นั่งบ่ได้เลยพี่น้องค่ะต้องจุดยากันยุงเซาพร้อมซอยนะคะ เสร็จแล้วไปได้ตัวมิ่งมาพี่น้องค่ะ คุณพ่อเฮ็ดความสะอาดบริเวณบ้านนะคะ ก็เลยได้มาค่ะพี่น้องค่ะเป็นจังไดแน่หวานคักพี่น้องค่ะ พี่น้องตกแลงมานะคะ แผนการของเฮามื้อนี้เขาตกพูดหมูค่ะ งดดราม่าทุกกรณีนะคะ เป็นสไตล์อีสานเขาเฮ็ดสะอาดอยู่พี่น้องค่ะรับประกันได้เลยนะคะ คนตกพูดหมูก็มี professional พี่น้องคะตกพูดละ500ค่ะ พี่น้องกองละ500นะคะบ้านพลอยเขาเอิ้นตกพูดเนาะค่ะเนาะคุณเจสั่งมาเลยค่ะ2พูดก็เป็น1,100นะคะนี่ค่ะ คุณเจสนิทกับคุณตาพลอยได้ค่ะ ตัวใหญ่ๆถอดเสื้ออยู่นั่นนะพี่น้องคะเราบอกว่า two set 1,000 บาทนั่นแหละค่ะพี่น้องคะปกติคุณตาพลอยเวลาเราสิตกพูดแบบนี้จ่ายสิ้นเดือนหรือจ่ายกลางเดือนก็ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าพลอยก็สิจ่ายเงินสดนะคะเนาะมีก็จ่ายไปเลยค่ะสงสารคุณตานะคะ นี่พี่น้องคะมัดมุมนี่นะคะ อันเราก็สิกินข้าวกันพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บนะคะ หมูสดๆเลยค่ะ ลูกหลานก็ได้เนาะค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยมื้อนี้ก็ได้หยังกินพี่น้องคะพอกินข้าวจะแล้วละค่ะพอกินข้าวอยู่นี่เด้อค่ะ มีผัดกะเพรานะคะ โอ้ยบักพริกพี่น้องคะแดงจึงคืงอยู่ แล้วก็มีทอดหมูค่ะ ทอดหมูนะคะ แล้วเด็กๆกินทอดปลาจ้า พี่น้องคะบรรยากาศบ้านพลอยก็เป็นแบบนี้แหละจ้าบ่ได้หรูหราอีหยังแต่ก็มีความสุขค่ะ พี่น้องค่ะ คุณเจก็กินข้าวอยู่นี่เด้อค่ะ คุณเจจะมักมากินข้าวอยู่นี่บ่อยค่ะ เพราะว่ามีคุณตาพลอยก็เวลาทำอะไรเขาก็จะเรียกมากินค่ะ เพราะว่าบ้านตาพลอยนี่เขาปาร์ตี้ดุพี่น้องค่ะแล้วก็เวลาบ้านพลอยมีหยังบ้านพลอยก็สิเอิ้นเราค่ะ ก็สองบ้านนี้แหละค่ะ ที่ชอบเรียกกันบ่อยสุดนะคะ นี่แหละพี่น้องค่ะ enjoy นะคะมื้อนี้นะคะ ทุกคนพลอยแผนพลอยบ่ทันได้จบเด้พี่น้องเห็นอันนี้กากหมูเด้ค่ะโอ้ยมามุมนี้พี่น้องค่ะอุ้ยซี่โครงหมูนะคะย่างเอาพี่น้องค่ะพลอยขออภัยเด้อค่ะ งดดราม่าเด้อเอาที่ว่าดูแล้วมีความสุขดูแล้วเห็นความแตกต่าง จากตรงนั้นตรงนี้นะคะ ทุกคนตัดภาพมาบ้านพี่น้องค่ะ <laughs> ได้มากินก้อยพี่น้องโอ้ยคุณยายพลอยนะคะ จัดเลยค่ะก้อยกับพี่สาวนะคะ พี่สาวก็รอกินเนาะค่ะเนาะนี่นะคะชีวิตของพลอยนะคะ1วันพันกว่าเรื่องนะคะ พี่น้องคะเนื้อหมูนี่สิบ่มีกลิ่นคาวเลยเด้ค่ะ เพราะว่าพลอยนี่ยายพลอยเราคั่นจนมันส้มมันเปรี้ยวนะพี่น้องคะมันเลยไม่มีกลิ่นคาวแต่ว่าอร่อยจริงๆ ถ้าเป็นหมูสดแบบนี้คือไฮ number one นะคะบ่ได้กินดุเด้อพี่น้องคะงดดราม่านะคะ กินกับผักสะเดาโอที่สุดค่ะ the best นะคะ ขออภัยคนที่บ่กินเด้อค่ะ EP นี้ก็สิมีหลายเหตุการณ์เด้อค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้คุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆ ให้พลอยได้อยู่หน้าจอไปดนๆเด้อแม่เด้อเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้าบ๊ายบายจ้า